สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมเหรียญหลวงตามหาบัว เมตตาธรรมสงเคราะห์โลกรุ่นให้พรนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี 12 สิงหา พ.ศ. 2553 ครับ ก็เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับ เนื้อกะไหล่ทองครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทอง หลวงตามหาบัวครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงตาให้พรนะครับ เป็นหลวงตาให้พร ก็สิมีตอกโคดดอกบัวนะครับ เป็นเหรียญสร้างออกปี 53 ครับ สร้างปี 53 12 สิงหาปี 53 ก็สร้างในครบรอบวันคล้ายวันเกิดของหลวงตานะครับ เพราะหลวงตาก็เกิด 12 สิงหานะครับ 12 สิงหา จะพามาชมนะครับ มือก็ดำดำ เป็นเนื้อกะไหล่ทองครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทอง หลวงตามหาบัวครับ ญาณสัมปันโนครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทอง สภาพเหรียญก็สวยงามครับ สวยงาม ก็จะตอกโคดบัว โคดดอกบัวครับ โคดดอกบัว ข้างล่างก็จะเขียนว่า 12 สิงหา 53 นะครับ ให้พรนะครับ เขียนว่าให้พรครับ เป็นรุ่นให้พรครับ เนื้อกะไหล่ทองนะครับเนาะ ก็จะมีสององค์ กับกะไหล่เงินครับ ที่เคยถ่ายไปให้ชมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่เงิน อันนี้เป็นเนื้อกะไหล่ทองครับ เป็นหลวงตามหาบัวครับ จะเป็นทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ เป็นทั้งด้านหน้าด้านหลัง เหรียญสภาพสวยงามครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ พร้อมกล่องเดิม เหรียญสวยงามครับ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ เหรียญตอกโค้ดชัดเจนนะครับ โค้ดบัว โค้ดดอกบัวครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ช่องบ่าวกองครับ ช่องบ่าวกอง พามาชมเหรียญหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดเนาะ ทุกท่านก็คือสิรู้เนาะครับ ช่วงนี้ก็สร้างพระมหาเจดีย์นะครับ สร้างมหาเจดีย์ก็น่าจะใกล้แล้วแล้วครับ สร้างมหาเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุหลวงตานะครับ ก็สร้างเสร็จแล้ว แล้วก็สิพาไปเยี่ยมชมนะครับ ก็สิไปถ่ายไปหยังมาให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ชมเหรียญหลวงตาไปก่อนนะครับ เป็นรุ่นให้พรนะครับ เป็นรุ่นให้พร สภาพสวยงามครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ แต่เป็นสายหลวงตาแล้วก็เป็นสายหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นสายหลวงปู่มั่น เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ เป็นศิษย์หลวงปู่มั่น ทุกคนก็คือสิรู้ดีอยู่เนาะครับ แม่นบ่บอกก็คือสิรู้อยู่เนาะครับ เพราะหลวงตาก็เป็นสาย ก็คนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ในโครงการช่วยชาตินะครับ ในโครงการช่วยชาติ ทุกคนก็คือสิรู้ดีอยู่เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้แค่นี้แล้วเนาะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณเด้อครับ ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ จนจบคลิป ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองนะครับ โชคดี มีโชค มีชัยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม